สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาทุกคนมากิน ยาสีฟันนะคะนี่ มันคือยาสีฟันกินได้นะคะรสสตรอเบอรี่ เดี๋ยวหนูจะมาพาทุกคนมากินเลยนะคะ
กินแล้วรสชาติเป็นยังไงบอกด้วยนะคะ
ค่ะ
ขนมอะไร หาซื้อได้ที่ไหนคะ
เซเว่นค่ะ
ไหนเอามาโชว์ให้ดูหน่อยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ โชว์หน้าหน้าหลอดอะ ตั้งขึ้นสิคะมันกลับหัว เออ ซื้อได้ที่ไหนคะ
เซเว่นค่ะ
โอเค เสื้อตัวโปรดนะคะ เสื้อตัวนี้ ใส่แล้วใส่อีกอยู่นั่นแหละค่ะ
แต่ซักแล้วนะคะ นี่บีบขึ้นมาก่อน
<laughs> อืมไม่เห็นจะน่ากินเลยอ่ะ มันเป็นคล้ายๆเยลลี่เหรอคะ
นี่ค่ะ
ทำไมมันยังไม่ออกมาอีกอะลูก
แม่มา ไม่รู้ค่ะ มันน่าจะเหนียว อุ้ยลมออกมา
ลมออกมาแล้ว
นี่ค่ะ
โอเค กินให้ดูเลยค่ะ บีบเข้าปากอีก อะไรอะคะ อ๋อ กินยาสีฟันตายเหรอคะ อ๋อ ตายเลยค่ะ
กินนะคะเฮ้หลอกเล่นค่ะ
<laughs> เวอร์มาก
มันออกหวานๆค่ะ
รสสตรอเบอรี่ไม่ไม่เปรี้ยวเหรอคะ
ไม่ค่ะ
หวานหวาน
ใช่ค่ะ
เป็นยังไง เยลลี่หรือว่า
เยลลี่ค่ะ
ใช่เหรอ
นี่ค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะ อ้ามอีกทีนึง งอม
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
อือหือ
เยี่ยม
อ่ะ กินอีกทีสิ กินให้ดูอีกทีสิ
โอเคค่ะ
บีบมาเยอะๆเลยค่ะ บีบมาอีกบีบออกมาอีก
อืม
บีบออกมาอีก <laughs> อ่ะ อ้ำ
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
อืม โอเค แล้วยังไงต่อคะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ วันนี้น้องอบีมาแค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค บ๊ายบาย
หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ บ๊ายบา
อ่า สวัสดีค่ะ
ย สวัสดีค่ะ
จุ๊บด้วย
บ๊ายบา
จุ๊บจุ๊บอ่ะต้องจุ๊บ
ย